สวัสดีค่ะ ชื่ออันดี้นะคะ อันดี้อายุ 24 ปีค่ะ เชื่อพระเจ้าได้ 2 ปีแล้วค่ะ ปัจจุบันอันดี้เรียนอยู่ที่สถาบันพระคริสตธรรม SGI ภาคใต้ค่ะ มาเรียนพระคัมภีร์ได้ 1 ปีแล้วค่ะ อันดี้เป็นชาวไทยใหญ่ค่ะ มาจากประเทศพม่าค่ะ ที่ได้มาเรียนประเทศไทยเพราะว่าได้ทุนการศึกษาจากนักธุรกิจคริสเตียนคนหนึ่งค่ะ ความฝันและนิมิตของอันดี้ที่พระเจ้าใส่ไว้ให้อันดี้ก็คือการทำตามพระมหาบัญชาของพระเยซูที่ได้สั่งไว้ค่ะ คือการบุกเบิกคริสตจักร แล้วก็ไปประกาศที่ที่ยังไม่มีใครเคยไปประกาศ ไม่ว่าจะเป็นประเทศพม่า ประเทศไทย ประเทศลาว หรือประเทศเพื่อนบ้านเอเชียค่ะ แล้วแต่พระเจ้าจะทรงนำไปค่ะ แนวการประกาศของอันลี่ก็คือปูทางด้วยมีทีมอธิษฐานแล้วก็ทีมนมัสการค่ะ เพราะว่าการอธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำและจะไปที่ไหนมันเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดสำหรับอันดี้ค่ะ โดยเริ่มจากผู้เชื่อในคริสตจักรค่ะ เมื่อมีใครสนใจและก็อยากจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้า อยากจะสอนให้เขารู้จักวิธีในการประกาศไม่ว่าจะเป็นการ ทำหมายสำคัญและการอัศจรรย์ต่างๆ รวมถึงการเรียนรู้พระคัมภีร์ที่จะแม่นยำในการประกาศมากขึ้นค่ะ และอยากจะขยายให้มันเป็นโรงเรียนมิชชันนารีเพื่อสร้างสาวกที่จะออกไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าค่ะ วิธีการประกาศคือออกไปแจกใบปลิวตามตลาดนัด ตามชุมชนและตามบ้าน แล้วก็ประกอบด้วยหมายสำคัญและทำการอัศจรรย์รักษาโรคค่ะ แล้วก็ทีมนมัสการของเรากลางแจ้งโดยเน้นในการประกาศด้วยค่ะ ช่วยเหลือแจกจ่ายสิ่งของให้กับคนยากจนหญิงม่ายและเด็กกำพร้าค่ะ และนิมิตของอันนี้อย่างหนึ่งก็คืออยากจะทำแบรนด์ คริสเตียนก็คือเสื้อผ้าแฟชั่นที่มันเกี่ยวกับคริสเตียนสัญลักษณ์ไม้กางเขนหรือข้อพระคัมภีร์ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้ามากค่ะ ที่ได้ให้อันดี้ได้มีโอกาสได้มาแบ่งปันนิมิตความฝันของอันดี้ในเพจ Share the Love Forward นะคะ ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องคณะกรรมการทุกท่านนะคะ อันดี้รู้สึกได้รับเกียรติมากที่ได้มาแบ่งปันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ